แฮร์รี่ แม็คไกวร์แนวรับสายคอนเทนต์ทีมชาติอังกฤษออกมาระบุว่า ถ้าหากว่าพวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้ จะถือว่าเป็นความล้มเหลวเลยทีเดียว แฮร์รี่ แม็คไกวร์ประการหลังสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษสังกัดค่ายปีศาจแดง manchester united ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาระบุว่า ถ้าหากว่าพวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้จะถือว่าเป็นความล้มเหลว เป็นที่เข้าใจกันว่าลูกทีมของแกเรธ เซาเกตประเดิมสนามนัดแรกในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการบุกไปเอาชนะอาซูรีทีมชาติอิตาลีถึงถิ่น สองต่อหนึ่ง ซึ่งนับเป็นการบุกชนะคู่แข่งจากชาตินี้ในรอบ หกสิบสอง ปี หรือนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เลยทีเดียว ล่าสุดแฮร์รี่ แม็คไกวร์ออกมากล่าวว่า เราเริ่มต้นได้ดีและเรารู้สึกแบบนั้น เหมือนตอนเล่นฟุตบอลโลกรายการใหญ่ๆ แบบนี้ การตัดสินผลลัพธ์ของการแข่งขันได้จากรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในเกม ผมคิดว่าเราทำผลงานได้ดีในฟุตบอลโลก แม้เราจะตกรอบให้กับทีมที่ดีกว่าอย่างฝรั่งเศสที่เข้าถึงรอบชิง เรากำลังยกระดับทีมขึ้นไปตอนนี้ เรามีขุมกำลังที่ดีมากดีมาก มีผู้เล่นพรสวรรค์สูงและอายุน้อยหลายคน ที่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมนั่นทำให้ผมคิดว่าถ้าเราไม่ได้แชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ มันจะถือเป็นความล้มเหลว